สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพอทำได้ by ช่างเมธนะครับ วันนี้ จะมาแนะนำวิธีการทำสวิตช์ตัดสตาร์ทนะครับ ก็คือเป็นสวิตช์ลับกันแล้วกัน สวิตช์ลับตัดสตาร์ท ก็คือเป็นสวิตช์ที่เราจะซ่อนไว้นะครับ เราจะปิดเปิดเพื่อ ป้องกัน การโจรกรรมนะครับ ก็คือเราจะตัดสตาร์ทไว้ ก็คือมันจะทำงานก็คือ พอมีการบิดกุญแจ มันก็มอเตอร์สตาร์ทจะไม่ทำงานนะครับ ก็เหมือนการตัด ไฟไม่ให้ไปที่มอเตอร์สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตรงไหนนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องรื้อแผง ชุดนี้ออกมาก่อนนะครับ แผงชุดนี้นะครับ นี่สำหรับคนที่มีความรู้พื้นฐานนิดนึงนะครับ พอเลือกมาเราก็จะเจอ ชุดแผงฟิวส์นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เราจะตัดที่ตัวไหนนะครับ ตัวแผงฟิวส์ก็จะยึดด้วยน็อต นี่นะครับน็อตเบอร์10นะครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเกียวปล่อย แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มีแค่2ที่ครับ เราก็ถอดออกเลยครับ ถอดออกเสร็จเราก็ดึงแผงฟิวส์ออกมาเลยครับ นี่นะครับ วิธีทำง่ายๆนะครับ พอเราดึงแผงฟิวส์ออกมาแล้วใช่ไหมครับ ให้เราไปดู ชุดปลั๊กชุดที่2นะครับ ผมจะนับอย่างนี้นะครับอันนี้คือ1นะครับ แล้วที่2ก็คือถัดลงไปอีก1อันนะครับคือชุดนี้นะครับ ดูด้านข้างดูด้านข้างดีกว่า นี่นะครับ ก็ไล่ลงไปครับอันนี้ชุดที่1นะครับอันนี้ชุดที่2นะครับ เราก็เอาสวิตช์นะครับ มาตัด ค่อมสายนี้เลยครับ สาย ซ้ายสุด สายแดงแถบเขียวนะครับ ดูนะครับนี่นะครับชุดปลั๊กชุดที่2นะครับ สายซ้ายสุด บนสุดนะครับ จะเป็นสายสีแดง แถบเขียวนะครับ นี่ครับ ให้เราตัดต่อเลยครับ ตัดแล้วค่อมด้วยสวิตช์ครับ เป็นสวิตช์กดปิด กดเปิด หรือว่าเป็นสวิตช์โยกโยกปิดเปิดก็ได้ครับ คือมันเป็นสวิตช์ที่ กดแล้ว ต่อวงจร แล้วก็กดอีกทีปิดวงจรอะไรอย่างนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือเราจะ ตัดต่อสายเส้นนี้โดยผ่านสวิตช์ เพื่อให้มัน ถ้าเรา บิดสตาร์ทแล้วเราไม่ได้เปิดสวิตช์ตัวนี้มันก็ไม่ทำงาน เพราะว่า เราปิดสวิตช์อยู่ ไฟมันก็จะไม่ถึงกันนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆครับเส้นนี้เลย ส่วนสวิตช์ เราก็เอาไปซ่อนนะครับ จุดที่เราคิดว่าปลอดภัยแล้วเรา กดปิดเปิดใช้ได้ง่าย ๆนะครับ อย่างน้อยๆก็เป็นการถ่วงเวลา ในการโจรกรรมรถได้นะครับ พอเราทำเสร็จ ก็ลองปิดเปิดแล้วก็ลอง บิดกุญแจสตาร์ทดูครับ ถ้าได้ก็ประกอบขึ้นเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรมาแนะนำ ช่วยติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ